เป็นประธานเปิดในวันนี้นะคะ ก็ งานวันนี้นะคะ Trust Media Camp นะคะ สื่อยุคใหม่ หัวใจรับผิดชอบนะคะ ครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกเนี่ยไปที่ จังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เพราะทุกท่านจะได้รับความรู้กลับไปเต็มเปี่ยมนะคะ ก็ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เนี่ยค่ะกำลังแข่งขันในการปรับตัวเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อความอยู่รอดของด้วยวิธีการต่างๆนะคะ ซึ่งอาจนำไปสู่ปรากฏการณ์เนื้อหาที่นำเสนอผ่านกิจการโทรทัศน์ เป็นสื่อที่ใสสะอาดปลอดภัยตามกฎหมาย ในขณะที่เนื้อหาที่นำเสนอผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ แม้มาจากต้นทางเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นเนื้อหาที่ขาดแหล่งอ้างอิงที่มีความน่าเชื่อถือส่งเสริมความงมงายนะคะ เป็นไปจนถึงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือน นำไปสู่การนำเสนอภาพความรุนแรงนะคะ การใช้คำพูดที่หยาบคาย สร้างความเกลียดชัง ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมถึงการแข่งขันด้านเรตติ้งทางธุรกิจ โดยการนำเสนอข่าวให้น่าสนใจและดึงดูดผู้ชมนะคะ โดย การนำเสนอเรื่องราวของบุคคลในข่าว ซึ่ง อาจจะมีลักษณะคล้ายๆละครเป็นดราม่าอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าการนำเสนอข่าวแค่นิดเดียวค่ะ สามารถนำเสนอไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่า เป็นแบบซีรีส์เป็นละครไปเลยนะคะ ก็อันนี้สำนักงานกสทช.ก็ตระหนักตรงนี้ เพราะว่าก็เป็นปัญหาที่เราก็พยายามที่จะแบบมาปรับจูนว่าธุรกิจก็ต้องอยู่ได้อะไรเงี้ย ในมุมของ ผู้กำกับ ดูแลเองก็จะไปทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามเดินสายกลาง เพราะว่าไม่งั้นรถทัวร์ก็จะมาจอดแถวหน้าสำนักงานได้เหมือนกันนะคะ ก็ซึ่งช่วงนี้จริงๆแล้วเรื่องไทยกัมพูชานี่ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็สำนักงานกสทช.เองก็ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่าง สูงมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จึงก็เลยมองว่าเอ๊ะ เราควรจะมาจัด งานพวกนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้แล้วก็เอ๊ะเราจะแบบนำเสนอยังไงนะคะ ก็จะมีการเชิญแขกรับเชิญ จะเห็นด้วยหลายรายการอาจจะเป็น ที่เรตติ้งสูงไปแล้วเนี่ยก็จะมีการเชิญแขกรับเชิญที่เป็นคู่ขัดแย้งหรือ มีการนำมาทะเลาะกัน มาออกรายการนะคะ ก็หรือนำเสนอแบบเร้าอารมณ์หรือกระตุ้นอารมณ์ผู้ชมค่ะ ดังนั้นจึง มองว่าควรจะมีการปลูกฝังจิตสำนึกแล้วก็ความตระหนักถึงผลกระทบทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนรวมถึงข่าวที่มีเนื้อหารุนแรงหรือว่าละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะก็ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการอบรมครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมทักษะในการแยกแยะข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนรวมถึงเสริมสร้างแนวทางในการเฝ้าระวังและต่อต้านข่าวที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมบนพื้นฐานจริยธรรมสื่อและสิทธิพลเมืองต่อไปนะคะก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะเพราะว่าท่านวิทยากรเนี่ยค่ะตอนนี้คืออยากถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์มากเลยเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะโอ้ได้รับรางวัลมาแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้าน สื่อสารมวลชนนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็ ดิฉันก็ขอเปิดการอบรม Trust Media Camp สื่อยุคใหม่หัวใจรับผิดชอบครั้งที่2แล้วก็ขอให้การอบรมครั้งนี้นะคะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการขอบคุณค่ะ